งานนี้ ทำมาได้ 8 เดือนนะครับ ถ้าเป็นผลสำเร็จที่เกิดขึ้นในช่วง 8 เดือนเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นที่น่าพอใจมาก เพราะว่าการพัฒนาเมืองโดยใช้กลไก หรือภาคีที่เป็นผู้บริหารโดยตรงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกเทศมนตรีแล้วก็เอาทีมงานเข้ามาด้วย แล้วก็ใช้เวลาเนี่ย 8 เดือนเพื่อที่จะทำในสิ่งที่เขาอยากทำเกี่ยวกับไอ้ digital transformation เนี่ยคือการบริหารงานของเทศบาลที่เกี่ยวกับทุกสุขของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภค สาธารณูปการหรือการบริการทั้งหลายเนี่ยการที่จะเอา turn จากการปฏิบัติเนี่ยให้มาเป็นไอ้ดิจิทัลเป็นข้อมูล แล้วเป็นการนำมาใช้เพื่อจะไปเขียนแผนไปกำหนดยุทธศาสตร์ แล้วก็หาลูกค้าก็คือประชาชนได้อย่างแท้จริงเนี่ยต้องถือว่าเป็นความสำเร็จที่น่าจะพอใจนะครับ
โจทย์ที่สำคัญอันหนึ่งของท้องถิ่นเนี่ยคือเรื่อง การเปลี่ยนผ่านทางด้านดิจิทัลหรือที่เรียกว่า Digital Transformation ซึ่งวันนี้ทุกคนมาแล้ว หน่วยงานรัฐกำลังดิ้นรนกับเรื่องนี้มากโดยเฉพาะในส่วนกลางนะแต่ที่ท้องถิ่นเนี่ยแทบไม่มีใครทำงานกับเขาเลย เขาไม่รู้จะไปยังไงนะคะเพราะฉะนั้นการที่บพท.เข้ามาจับตรงนี้กับหลักสูตร ของการพัฒนาผู้นำเมืองนะแล้วหัวใจสำคัญของงานพัฒนาเมืองตอนนี้ โฟกัสที่เรื่อง Digital Transformation เพราะฉะนั้นงานนี้จึงเห็นน้ำหนักของงานว่า ปลายทางสุดท้ายที่เราอยากเห็นคือขีดความสามารถที่สูงขึ้นของท้องถิ่น ในการใช้ดิจิทัลเพื่อปรับกระบวนการจัดการบริการสาธารณะของเขาได้ รวมไปถึงปรับกระบวนงานหลายอย่างเช่น ความสามารถในการจัดเก็บภาษีความสามารถในการป้องกันน้ำท่วม ความสามารถในการดูแลคนป่วยติดเตียงได้ยามเกิดภัยพิบัติการเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้จะทำให้ท้องถิ่นสามารถ วางแผนจัดบริการสาธารณะได้ดีขึ้นค่ะ
ก็ผมว่าวันนี้เป็นงานที่ เห็น ความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะครับ แล้วก็ เห็น ความเปลี่ยนแปลง ผมถือว่าก็เป็นครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของการยกระดับท้องถิ่นนะฮะซึ่งคิดว่า มองว่ามันเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงซึ่งสำคัญ แล้วก็ คิดว่ามันคงไม่ได้จบอยู่แค่นี้นะฮะ หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมี กระบวนการอย่างเงี้ยที่มาช่วยท้องถิ่น หรือมาช่วยเมืองของประเทศไทยเนี่ยยกระดับได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ คิดว่าเห็นแล้วก็ รู้สึกดีใจนะฮะที่ กระบวนการ สร้างความเปลี่ยนแปลงรวมถึงการร่วมมือหลายๆภาคส่วนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงนะครับและจับต้องได้ครับ
ครับก็ดีใจครับเพราะจริงๆ เราก็เริ่มทำหลักสูตรนักพัฒนาเมืองระดับสูงมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมกันยาของปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ รวมเอาผู้ที่เข้าเรียนนะฮะในหลักสูตรทั้งหมดนะครับตั้งแต่รุ่นที่ 1 รุ่นที่2นะครับเกือบประมาณ 200-300 กว่าแห่งนะฮะมารวมกันนะครับแล้วเปิดโอกาสให้ นักวิจัยพัฒนาเมืองนะฮะที่ปฏิบัติการพัฒนาเมืองอีกเกือบ 50-60 แห่งเนี่ยมีโอกาสได้นำเสนอสิ่งที่ตัวเองทำนะครับเพื่อจะได้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแล้วก็เติมเต็มประโยชน์ซึ่งกันและกันครับก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากครับที่หลายๆภาคส่วนได้มาเจอกันนะครับทั้ง Academic Partner พันธมิตรทางด้านการศึกษานะพันธมิตรทางด้านเทคนิคนะครับที่ช่วยเหลือในการทำโครงการนะรวมถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมก็วันนี้ก็ดีใจมากครับ